เล็กและครูโอมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณป้าติ๋มคุณป้าน้ำบุญแล้วก็คุณลุงอู๊ดนะคะค่ะ สวัสดีค่ะทั้งสี่ท่านค่ะ วันนี้จะมาพร้อมกับหัวข้อที่มีชื่อว่า Song Choice
Song Choice ครับ
นะคะหรือแปลว่า
การเลือกเพลงสำหรับผู้สูงอายุ
การเลือกเพลง อ๋อแสดงว่าต่อยอดจากคราวที่แล้วที่ครูโอมได้สอนร้องเพลงไปนะคะครูโอมคนเดิมนะคะ
ที่สอนร้องเพลง
แต่กิจกรรมใหม่วันนี้ Song Choice จะมามีอะไรดีๆ มาแนะนำท่านผู้ชมทางบ้านกับคุณลุงป้าในห้องส่ง
<laughs> ครับก็ Song Choice นะครับจะคล้ายๆกับเลือกเพลงร้องคาราโอเกะ แต่ว่า
แต่เลือกอย่างไรให้เกิดประโยชน์นะคะ
ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดการสื่อสารซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ให้
เหมือนการทำกิจกรรมเป็นกลุ่มด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าเกิดเลือกคาราโอเกะก็กดคนเดียวร้องคนเดียว ก็อาจจะ
ได้ประโยชน์น้อยหน่อยได้แค่
ไม่ได้ น้อยไป
มีความสุขแต่หนึ่งต่อหนึ่งท่านนะคะ
ก็อาจจะไม่ได้เกิดการปฏิสัมพันธ์กันอย่างเช่นการ เลือกเพลงเนี่ยก็อย่างน้อยก็อาจจะลูกหลานเนี่ยอาจจะทำเพลงมาเป็นสมุดเพลงใช่ไหมครับแล้วก็ให้คุณลุงคุณป้าที่บ้านหรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่บ้านนะครับเลือกเพลงร้องให้กับ
ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวฟัง
ก็คือให้ท่านมาแสดงออก
ใช่ครับในการ
ให้ลูกๆหลานๆได้ฟังก็เท่ากับมีกิจกรรมร่วมกันในบ้าน
เป็นเปิดโอกาสให้ท่านได้เลือกเพลงที่อยากจะลองให้ครอบครัวฟัง
ทำอย่างใจของท่านอย่างนั้นนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วทำให้คนในครอบครัวเนี่ยหมายถึงว่านั่งฟังแล้วก็คุณลุงคุณป้าก็คือร้องกันเป็นกลุ่มอย่างนั้นเหรอคะ
ร้องกันเป็นกลุ่มแล้วก็ถ้าในครอบครัวสามารถฟังได้หรือว่าร้องได้ก็ร้องตามหรือว่าเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมีเครื่องดนตรีเล็กๆน้อยๆที่ถ้าร้องไม่ได้ก็เล่นตามก็ได้ครับ
ค่ะ ก็คือถ้าร้องตามได้นี่ยิ่งทำให้ คนผู้ใหญ่ในครอบครัวเรายิ่งมีความสุขเนาะเพราะว่า
ใช่ครับเป็นเพลงที่เขาชอบแล้วแบบลูกหลานร้องได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะบางเพลงอ่ะลูกหลานจะเกิดไม่ทันอ่ะ
อา
อย่างนี้เราจะยังไงอ่ะครูโอมก็คืออาจจะต้องแอบไปฟังกันมาก่อน
ครับ ถูกต้องครับลูกหลานอาจจะต้องมีการเตรียมตัวมาก่อน
เป็นทริค ก็คือเขาเรียกให้ความร่วมมือหรือปฏิสัมพันธ์กันก็คืออยากจะให้คนในครอบครัวหรือผู้ใหญ่ในครอบครัวของท่านหรือคนในชุมชนได้มีความสุขแล้วก็ มีสภาพจิตใจที่ดีก็ทุกคนก็จะต้องร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ ครับ <chuckles>
นะคะก็คือจะให้ผู้ใหญ่ร้องให้ฟังเราก็ต้องไปฝึกด้วย
ถูกต้องครับ
นะคะ บางท่านอาจจะเอ๊ะฉันไม่มีเวลาทำยังไงอ๋อท่านเปิดฟังในรถสิคะเปิดฟังในรถก็ได้หรือในโทรศัพท์มือถือก็ได้เป็นการช่วยเหลือ
อืม
คนในครอบครัวของท่านทางตรงและทางอ้อมเลย
ใช่ครับผม
นะคะนั้นเรามาลองครูอมบอกว่ามีประโยชน์มากมายนอกจากเมื่อสักครู่ที่กล่าวไปมีอีกไหมคะ
ก็ได้ปฏิสัมพันธ์กันในครอบครัวในชุมชนใช่ไหมครับก็
อันนี้ค่ะ
การร้องเพลงยังช่วยให้เรารับรู้ตัวเองด้วยครับรับรู้ความรู้สึกตัวเองรับรู้ตัวตนของตัวเองผ่านการร้องเพลงเนี่ยแหละครับ
จากการเลือกเพลงหรือเปล่าเอ่ย
ก็จากการเลือกเพลงด้วยแล้วก็เพลงที่เราเลือกเนี่ยก็สามารถสื่อสารถึงความรู้สึกของตัวเองได้ว่าทำไมฉันถึงเลือกเพลงนี้เพลงนี้มันทำให้เรารู้สึกแบบนี้รู้สึกแบบนี้ใช่เล่าให้ลูกหลานฟังมีประสบการณ์อย่างไรกับบทเพลงที่เราเลือกในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เหมือนได้ถ่ายทอดออกมาด้วยใช่ไหม แล้วนอกจากการรับรู้แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
การรับรู้ก็เป็นการปรับสภาพอารมณ์ครับการร้องเพลงก็ทำให้สภาพอารมณ์เนี่ยสภาพจิตใจเนี่ยดีขึ้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้แต่ว่าแน่นอนว่า
เหมือน ได้ระบายออก
ใช่ได้ระบายออกผ่านการร้องเพลงอืม
ก็คืออารมณ์อาจจะขุ่นมัวอยู่เราก็มาแสดงออกทางการร้องเพลงซะ
ครับ
ถ่ายทอดทางการร้องเพลงซะ <coughs> ก็ทำให้เหมือนสภาพจิตใจดีขึ้นเหมือนสบายใจขึ้นว่าอย่างนั้นนะคะ
สบายใจขึ้นครับ
นอกจากอารมณ์ในด้านอารมณ์แล้วยังมี ด้านไหนของในอารมณ์อีกที่เป็น
อ๋อก็เป็นเรื่องของความกังวลนะครับความกังวลก็ถ้าบางอย่างนะครับก็เรามีความกังวลอยู่ก็
ย่อยๆมีอีกไหมคะ ค่ะ
มาร้องเพลงกันสภาพจิตใจความคิดก็จดจ่ออยู่กับเนื้อเพลงนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าเนื้อเพลงอาจจะต้องไปในทิศทางที่ แง่บวก
อ๋อแง่บวกเท่ากับแง่บวกทุกๆเรื่อง
อืม อืม
นะคะ อันนี้คือเป็นการ
จริงๆเพลงแง่ลบก็สามารถใช้ได้ครับแต่ว่า
อัน
คนที่นำกิจกรรมอาจจะต้องมีทักษะที่จะหน่วงนำไปในทิศทางที่ ดีให้ได้เท่านั้นเอง
โอ้โหจัดว่ายากนะคะ
จัดว่ายากครับ
เพราะว่าถ้าเกิด
อืม
ผู้ใหญ่ท่านนั้นๆมีความเศร้าอยู่อย่างเงี้ยแล้ว เพลงก็เศร้าอีกอย่างนี้จะยิ่งไม่พากันเศร้าไปกันใหญ่
อืม ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด
หรือว่าอาจจะแค่ให้อยากระบายอารมณ์ออกไประเบิดอารมณ์อย่างที่ว่าเป็นไปได้ไหมคะ
อืม <chuckles> ก็จริงๆก็ได้ครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยการจบกิจกรรมเนี้ยเราก็ต้องทำให้แบบพวกท่านเนี่ยรู้สึกว่าแบบเออมีความสุขออกไปนะแบบรู้ อะไรก็ได้ที่ทำให้รู้สึกว่าแบบเป็นแง่บวกออกไปเท่านั้นเอง
นั้นเอาเป็นว่าทางที่ดีหลีกเลี่ยงดีกว่า
หลีกเลี่ยงจะดีที่สุด
หลีกเลี่ยงบทเพลงที่มีความหมายในแง่เชิงติดลบอันนี้หลีกเลี่ยงเลยค่ะมากเกินไปหรืออาจจะมีแล้วถ้าเกิดคุณลุงคุณป้าหรือคนในครอบครัวผู้ใหญ่ของท่านเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาทางด้านภาวะจิตใจก็อาจจะเลือกได้เพราะท่านอาจจะชอบเพลงนี้เป็นเพลงโปรดของฉันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมีปัญหาหรือมีภาวะที่เครียด มีภาวะซึมเศร้าหรืออะไรอยู่ก็ขออนุญาตให้เลือกบทเพลงที่มีแนวคิดมีความคิดเป็นมีเนื้อหาสาระเป็นบวก เลยเท่านั้นจะดีที่สุดนะคะแล้วต่อไปนอกจากความ ทางด้านอารมณ์เมื่อกี้ที่บอกเป็นหัวข้อย่อยมีความกังวลมีความเศร้าอะไร
ซึมเศร้าครับ
ซึมเศร้าครูอมลองอธิบายว่า
ก็
จะช่วยยังไงได้
จริงๆคนที่มีภาวะซึมเศร้าก็จะอยู่กับตัวเองใช่ไหมครับแต่ว่าพอมีกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นนะครับก็ยังทำให้พวกท่านเนี่ยได้ ร้องเพลงซึ่งเพลงที่เราเตรียมมาวันนี้ก็เป็นเพลงที่คุณลุงคุณป้าเนี่ยชื่นชอบแล้วก็คุ้นเคยแน่นอนว่าสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบและคุ้นเคยก็อยากจะทำอยากจะลองออกมา
เขาเรียกมีกำลังใจ
มีกำลังใจในการทำสิ่งต่าง
ๆมีพลังด้วย
ขึ้นมา
ก็คือเสริมสร้างพลังและกำลังใจให้กับคนในครอบครัวให้กับผู้ใหญ่นะคะแทนที่ท่านจะรู้สึกแบบ ฉันไม่มีคุณค่าฉันกลับมามีคุณค่า
ใช่ครับเพลงที่ตัวเองชอบมันจะมีแบบแรงกระตุ้นแรงผลักดันที่อยากจะแบบร้องเพลงให้ฟังอะไรเงี้ยแน่นอนว่าลูกๆหลานๆก็ต้องแบบตั้งใจฟังด้วยเนาะไม่ใช่แบบให้ท่านร้องเพลงแล้วก็ไม่ตั้งใจฟังท่านครับ
ก็คือต้องให้ความร่วมมือกันทุกฝ่ายนะคะถ้ารักท่านห่วงท่านก็ช่วยกันนะคะอย่างที่ครูโอมได้แนะนำไปเมื่อสักครู่ทีนี้มาเข้าสู่ต่อไปเลยครูโอมมีเตรียมอะไร
วันนี้ผมก็เตรียมหนังสือเพลงมาให้ครับก็เป็นเตรียมเพลงที่คุณลุงคุณป้าเนี่ยคุ้นเคยแล้วก็ชื่นชอบนะครับแล้วก็ในหนังสือเพลงเนี่ยครับก็จะมีสารบัญฮะ วันนี้ผมก็เตรียมมา10เพลงมีสารบัญใช่ไหมครับแล้วก็เปิดไปก็จะเป็นเพลงต่างๆครับซึ่งตัวหนังสือเนี่ย จะใหญ่มาก จะใหญ่มากสำหรับผู้สูงอายุเลยครับเห็นให้ชัดเจน
เราต้องลงรายละเอียดให้ชัดนะคะว่าจะเป็นตัวเล็กๆอย่างที่พวกเราเคยอ่านกันไม่ได้
อาจจะต้องแบบลงทุนหน่อย
เหมือนเอาตัวเองเข้าไปวัยรุ่นด้วย
ใช่
<laughs> ก็คือต้องดูว่าผู้ใหญ่สูงอายุเขาต้องประเมินใช่ไหมคะว่าท่านมีความสูงอายุมากขนาดไหน
จริงๆ
ยังไงก็คือเลย40 ขึ้นไปต้องใหญ่แล้ว
ผมว่า ใหญ่ไว้ก่อนดีที่สุดครับเอาให้เห็นชัดที่ไว้ก่อนดีที่สุด
จะได้เพราะไหนจะทำนองไหนจะจังหวะด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ก็คือใหญ่เพื่อให้ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องตัวหนังสือค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไป
เดี๋ยวผมให้หนังสือ คุณลุงคุณป้าใช้ด้วยกันนะครับแล้วก็ให้ป้าติ๋มใช้เล่มนี้
หน้าสี่
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมให้คุณลุงคุณป้าเดี๋ยวมาเลือกเพลงกันนะครับ เริ่มจากคุณลุงก่อนเอาเพลงอะไรดีครับ
อ่า
จงรักครับ จงรักใช่ไหมครับ คุณลุงเพลงจงรักคุณป้าเอาเพลงอะไรดีครับ
หากฉันรู้สักนิดใช่ไหม
ของป้าคือนะ หากฉันรู้สักนิด
หน้าสี่
หน้าสี่
หากฉันรู้สักนิดใช่ไหมครับ
ของป้าไม่ใช่เหรอ
งั้นของป้าก็ เป็นเพลง
หน้าสองเนี่ย
สุกันทเราดีไหมฮะเป็นเพลงเร็วสักหนึ่งเพลง โอเค
ร้องด้วยกัน
ร้องด้วยกันครับแล้วก็ได้คนละหนึ่งเพลงแหละเดี๋ยววันนี้ผมก็มีเครื่องดนตรีเล็กๆมาให้ฮะ
ไอ้คนเล็กอีกแล้วเหรอคะ
เรียกว่า shaker ครับ ถ้าหาไม่ได้ก็
กระป๋อง
ใช้กระป๋องใส่เม็ดกรวดเม็ดทรายใส่ ถั่วเขียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือไปซื้อก็ได้นะคะแบบหลัก10 บาทก็มีเนาะหลัก
ใช่ผม
80
เดี๋ยวให้คุณลุงคุณป้า
เป็นตัวประกอบจังหวะ
จะให้คุณเล็กแชร์ดีกว่า โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันด้วยเพลง
จงรัก
จงรักนะครับ
จงรักก่อน
เพลงจงรักอยู่ที่หน้าเท่าไหร่ครับ
หน้าสี่ครับหน้าหก
หน้าหกนะครับ
ผู้ชมทางบ้านหาเนื้อได้เลยนะคะจากใน
ช่วยด้วย
สมมติถ้ามีเครื่องเล่นหรือในโทรศัพท์หรืออะไรก็ได้หรือจำได้ก็ลองร้องตามพวกเรานะคะ
ได้
ช่วยกันร้องทุกคนเลยครับเขย่า shaker ไปด้วยนะครับให้คุณเล็กช่วยร้องด้วยนะ
ได้ค่ะ
โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใคร เมื่อในอดีตอย่าลืมเล่น shaker ด้วยนะครับ และโปรดอย่าถาม ว่าอดีตฉันเคยรักใคร รู้ไว้อย่างเดียว นิ้วนี้รักเธอ และรักตลอดไป รักมากเพียงไหน กำหนดวัดได้ เท่าดวงใจฉัน อย่าเพียงถามว่าฉันจะรัก เธอนานเท่าไร ฉันตอบไม่ได้ ว่าฉันจะรัก ชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉัน คงไม่ยืนยาวไปถึงป่านนั้น รู้แต่เพียงฉัน หมดสิ้น รักเธอ เมื่อฉัน หมด ลม เขย่า shaker หน่อยครับ โอ้
คุณลุงคุณป้าบอกว่าร้องก็ยากแล้วครูโอมให้มาเขย่า
<laughs>
เพราะสังเกตเห็นว่าบางท่านอาจจะเขย่าไม่ตรงจังหวะเนี่ยเพราะว่ากังวลเรื่องเนื้อ
จริงๆแล้ว
ร้องเป็นอะไรไหมครูโอม
ไม่เป็นอะไรเลยครับจริงๆแล้วอยากให้ลองแบบ ได้เล่นเครื่องดนตรีบ้าง
เหมือนให้ขยับเขยื้อนร่างกายใช่ไหมคะอ๋อก็คืออาจจะเคาะตามจังหวะไปตรงๆเหมือนตามเนื้อร้องไปเลยก็ได้
ก็ยังได้ฝึกอะไรนิดๆหน่อยๆบ้างผ่าน
แต่คุณลุงไม่มีขยับ shaker เลยนะคะ
มีบ้างเล็กนิดนึง
หาไม่เจอ ร้องเสร็จแล้วตาสว่างเลย
เดี๋ยวถามก่อนครับว่าทำไมคุณลุงถึงแบบเลือกร้องเพลงนี้ครับ
ก็มันเคยได้ยินนะตอนเด็กๆอะไรพวกนี้
ครับผม
อ๋อเท่ากับเป็นเพลงที่คุณเคย
มันสั้นดีฮะ
มันสั้นด้วยใช่ไหมฮะแล้วชื่นชอบเพลงนี้เป็นพิเศษอย่างไรมั้งครับ
มันชอบนะฮะมันคล้ายว่ามัน ถามเรื่องในอดีตอะไรอย่างเงี้ยนะมันคิดไปเรื่อย
ๆคุณลุงนี่จะนึกถึงแต่ในอดีตเนาะ ความรักฉันหนุ่มสาวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
จงรัก
ใช่ไหมคะ
ได้อยู่ครับ
อ๋อ แล้วจริงๆแล้วแบบถ้าเกิด ผู้ใหญ่ท่านนั้นๆที่จะเลือกบทเพลงเนี่ย เราอาจจะไม่ได้รู้จักเพลงนี้มาก่อนแต่เห็นเนื้อหาแล้วชอบจะต้องทำขั้นตอนไหนก่อนดีสมมติว่าไม่ได้เคยขับ แบบนึงนะคะคุณไม่ได้เคยขับร้องบทเพลงนี้มาก่อนเลยแต่พอเห็นเนื้อหาแล้วชอบ อยากจะเลือกเพลงนี้จังเลยครูโอม
ก็
ต้องสอนก่อน
จริงๆแล้ว การเลือกบทเพลงมาเราอาจจะเน้นเป็นเพลงที่แบบคุณลุงคุณป้าพอร้องได้ อาจจะต้องถามก่อนมีเพลงอะไรบ้าง
ก็คือต้องวิจัยกันก่อนว่าอย่างนั้นนะคะก็คือพูดคุยก่อนประเมินก่อนแล้วเราถึงจะเลือกเพลง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะไม่ได้เอาในสิ่งที่ไม่รู้จักมาก่อนเลยไม่ได้
ถ้ายังร้องไม่ได้ก็ดูเทปที่แล้ว สอนร้องเพลง
ดูจากที่ครูโอมสอนไปนะคะว่าครั้งที่แล้วครูโอมสอนวิธีการร้องเพลงแบบง่ายๆไปอย่างไรย้อนกลับไปดูแล้วก็กลับมาทำกิจกรรมนี้ต่อนะคะก็คือเป็นกิจกรรมต่อเนื่องกันเลยนะคะจบไปแล้วสำหรับจงรักเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็ความหลังของคุณลุงอู๊ดนะคะก็คือในบทเพลงจงรักได้ถ่ายทอดความรู้สึกหรืออารมณ์ของคุณลุงอู๊ดออกมา
ครับผม
ในบทเพลงต่อไปของ
คุณป้าใช่ไหมคุณป้าเลือกเพลงหากรู้สักนิดใช่ไหมครับ
จ้ะ
หากรู้สักนิดอยู่ที่หน้าอะไรครับ
หน้าสี่ค่ะ
หน้าสี่นะครับ
ฉันรู้สักนิด
เดี๋ยวช่วยกันร้องเพลงนะฮะ โอเคครับ หากฉันรู้สักนิดว่าเธอรักฉัน อย่าลืมเขย่า shaker นะครับ วันนั้นให้รู้สักหน่อย
ว่าดวงใจ ที่ฉัน คอยคงไม่ เลื่อนลอยเป็นของ ใคร หากฉันรู้สักนิดว่าเธอรักฉัน บอกกันวันนั้นว่ารักสักหน่อย ว่าดวงใจ ที่ฉันเฝ้า คอยคงไม่เลื่อนลอยเป็นของ ใคร เพียงแต่กระซิบ ว่าสุดที่รัก ฉันก็จะมิอาจจากไป ใจเราสองชอกช้ำระกำใน คงไม่สลายมาลายลงพลัน หากฉันรู้สักนิดว่าเธอรักฉัน
บอก
บอกกันวันนั้นว่ารักสักหน่อย ยอดดวงใจ ที่ฉันเฝ้าคอยคงไม่ เลื่อนลอย จากสุดที่รักเอ่ย
ชอบตรงรัวเนี่ยค่ะ
อ๋อเมื่อกี้สังเกตว่าเห็นคุณป้าติ๋มร้องแบบ
ใช่ไหม
ได้ทั้งเพลงเลย
โซโล่นะคะเมื่อสักครู่
แต่เดี๋ยวถามคุณป้านภาก่อนว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับหรือว่าชื่นชอบเพลงนี้อย่างไร
ก็เพราะนะ
เพลงมันเพราะใช่ไหม
ชอบเนื้อหาไหมคะ
ชอบเนื้อหาก็เพราะฟังเพลง
ทำนอง
เรียก
เพลงเพราะนี่เอง
บอกว่าทั้งหมดโดยรวมคือเพราะมากใช่ไหมคะ หรือว่าชอบในละครเรื่องนี้หรือเปล่าเอ่ย จะ
เป็นเพลงประกอบละคร
ใช่ถึงได้เป็นผลว่าให้คุณป้าเลือก อันนี้ชื่นชอบไหมคะ หรือชอบที่ตัวบทเพลง
ไม่ใช่ชอบฟังแล้วมันแบบมันเพราะดี
แสดงว่าชอบเนื้อหาเพลงทำนองเพลง
ไม่ถึงกับว่าจะ
นึกว่า
เข้าเนื้อเพลงมากมาย
นึกว่าคุณป้าจะย้อนตัวเองไปเป็นฉันเป็นพจมาน
บ้านสายทองใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แค่เพราะ
แต่เห็นทั้งสองท่านน่ะเลือกแบบเพลงรักในอดีตถึงรักเพลงหวานหมดเลยนะใช่ไหมแสดงถึงความเขาเรียกคู่รักที่อยู่ยืนยงหรือเปล่า
อาจจะแบบ ซาบซึ้งในความรักหรือเปล่าฮะ
เนอะสงสัยเนอะ
แต่ว่าเพลงเก่าๆเพลงสมัยก่อนก็จะแบบ เล่าเรื่องความรัก ซะส่วนใหญ่
อย่างลึกซึ้ง
อย่างลึกซึ้งใช่แล้วเนื้อเพลงมันไพเราะครับ
เรายากไหมคะเมื่อสักครู่ที่ร้องไป
พอร้องได้ไหม
แกพอร้องได้นะ
พอร้องได้
เคยได้ยินมาก่อนใช่ไหมคะ
แกได้ยินมาก่อน
อ๋อนั่นอย่างที่ครูโอมบอกเลยเนาะว่าต้องเลือกบทเพลงที่ผู้ใหญ่
คุ้นเคยบ้าง
คุ้นเคย เพราะว่าไม่นั้นจะทำให้ท่านอาจจะไม่มั่นใจในการที่ขับร้องหรือเปล่งเสียงออกมา อันนี้เคยได้ยินซ้ำๆซ้ำๆเลยทำให้ท่านทั้งที่ไม่เคยร้อง แต่ก็สามารถขับร้องออกมาได้
ใช่ครับ
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับท่านเหล่านั้นด้วยนะคะ
แล้วก็สังเกตว่า นักดนตรีเนี่ยอาจจะต้องแบบเล่นตามท่านนิดนึง ไม่ใช่ว่าจับจังหวะของตัวเองอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบยืดหยุ่นหน่อย
แล้วทุกท่านหัวอมยิ้มและหัวเราะนี่เพราะอะไรคะจากที่ครูโอมบอก
ก็จะสังเกตว่าอมก็พยายามจะตาม
อาจจะช้าบ้างอะไรบ้างก็อยากหงุดหงิด ผู้ใหญ่ก็คือให้ท่านร้องอย่างตามสบายนะคะแล้วก็ช่วยประคับประคองไปอันนี้สำคัญเพราะว่า
ความยืดหยุ่น
ใช่ถ้าเป็นหงุดหงิดใส่ก็จะยิ่งทำให้ท่านแบบเกิดความไม่มั่นใจ
ไม่อยากทำกิจกรรม
และกังวลใช่แล้วก็อาจจะยิ่งเป็นปัญหานะคะก็คือ ทั้งหมดทั้งปวงต้องทำตามใจท่านเลยปล่อยให้ท่านเป็นอิสระแล้วแต่อาจจะประคับประคองได้แนะนำได้นิดหน่อยอย่าใส่อารมณ์กันนะคะนั้นทีนี้มาต่อไป
โอเคครับเพลงสุดท้ายเมื่อกี้ป้าติ๋มเลือกเพลงสุขกันเถอะเรานะครับ อ๋อโอเค
อันนี้บ่งบอกนิสัยไม่เอ่ยเป็นบทเพลงที่จังหวะสนุกสนุก
เดี๋ยวลองมาถามตอนท้าย
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
โอเคฮะอย่าลืมเขย่า shaker ด้วยนะครับ สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าอาวรณ์เลย สุขทุกข์ยังเคยรับและเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาล อย่ามัวโศกสันยิ้มสู้กันเป็นไร เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงลือ สุขกันเถอะดี อย่ามัวลีลอ อย่าทำหน้างอยิ้มไม่พอใจชื่น ที่จะดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงลือ สุขกันเธอดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มให้พอใจชื่น จิตจะดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกคนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่าอะไรยิ้มกันสู้ไป จะได้สบายรอบครับ โลกคือละครทุกคนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่าอะไรยิ้มกันสู้ไป จะได้สบาย
คุณเล็กอาจจะสนุกกับการรัวเลยรีบจะรัวไป
รีบรัวหน่อยครับ
ไม่ทราบว่าเนื้อเพลงยังไม่หมดนะคะ
ใช่ครับก็ ถ้าคนร้องนำอะครับ อยากจะย้อนตรงไหนก็สามารถบอกได้
แนะได้เลย
แนะนำได้
คือไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องรวดเดียวจนจบใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วเพลงนี้มีความหมายดีมากเลยนะคะ
ถามคุณป้านิดหนึ่งได้ไหมครับว่าแบบ อยากทำไมถึงแบบ เลือกเพลงนี้
ถ้าวันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
มันสนุกด้วยค่ะ แล้วมันก็เพราะด้วยแล้วว่าก็ ชอบมันมาตั้งนานแล้ว
แล้วความหมายมันแบบ ทำให้เรารู้สึกอย่างไรบ้างครับ ความหมายเพลงนี้สุขกันเถอะเรา
มันก็ทำให้สดชื่นให้มีความสุขเนาะให้รักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามัคคีกัน เพราะมันต้องร้องหลาย ๆ คนแล้วก็จะเพราะ ถ้าคนเดียวไม่เพราะ
ถ้าเร่งจังหวะขึ้นก็จะมันขึ้น จริง ๆ แล้วถ้าแบบว่ารู้สึกว่าแบบการร้องเพลงเลือกเพลงแล้วมันสนุกขึ้นเนี่ย ถ้าอยากแบบเต้นรำก็สามารถรำวงกันได้นะครับ
ก็คือลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นรำวงได้เลยครับ
ใช่ อันนี้มันจะเราจะทำสายมั่งอะไรมั่งเขย่าให้มันแรงๆหน่อยอะไรก็ได้
จริงๆผมเชื่อว่าแบบพอเพลงแบบเร็วๆแบบบางท่านอาจจะรู้สึกขยับเท้า ขยับตัว
เลยขยับตัวโยกๆนะคะ
เพลงเร็วถ้าเราไป ช้าๆมันก็ไม่สนุกเนาะ
นั้นลองอีกทีไหมเผื่อให้
เอาค่ะ
เอาลอง <laughs> คุณป้าดูเหมือนจะชอบเพลงนี้เป็นพิเศษเผื่อให้ลองขยับตัวดีไหมคะ
งั้นเมื่อกี้สังเกตว่าโอมเนี่ยขยับด้วยงั้นคราวนี้ลองให้คุณลุงคุณป้าแบบลองขยับตัวไปด้วยลอง shaker ไปด้วยนะฮะแล้วก็ ไม่ต้องจดจ่ออยู่กับเนื้อเพลงมากนักนะครับก็ลองดูนะครับ
ผิดพลาดไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แต่ขอให้มีความรู้สึกที่สนุกนะคะ
นะครับ สุขกันเถอะเรา
ทุกคนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไป จะได้สบาย
อันนี้เราจบเลยโดยที่ไม่ต้องย้อน
ครับไม่ย้อน
อันนี้มีจังหวะเร็วขึ้นเมื่อสักครู่
ใช่ครับ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหม
รู้สึกมัน
ตาสว่าง
ตาสว่างอีกแล้ว
หน้ามืด
หน้ามืด
อ๋อแสดงว่าคุณลุงนี่จะ
หน้ามืดเรื่อยไง
หน้ามืดใช่ไหมคะแต่วันนี้รู้สึกแบบ
มันมึนเรื่อยไงหัว
โล่งโล่งสมองใช่ไหมคะ
ใช่
แต่เดี๋ยววันนี้เราจะส่งท้ายทุกคนด้วยบทเพลงนี้ดีไหมคะแต่ว่าหลังคุยก่อนนิดนึงก่อนที่เราจะมาลาทุกท่านผู้ชมทางบ้าน สำหรับบทเพลงที่เมื่อสักครู่ที่ครูโอมได้ขยับจังหวะให้เร็วขึ้นคุณป้ารู้สึกยังไง
จังหวะเร็วขึ้น
ดีค่ะมันทำให้สดชื่นเนาะทำให้แบบ
แล้วได้สายแอบได้สาย
ได้ขยับตัวอะไรนิดหน่อยหน่อยก็ยังดีเพราะเพลงอย่างนี้มันก็ทำให้เราอยากขยับตัวนะ
นั้นเดี๋ยวคุณเล็กจะฝากให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะกลับไปทำกิจกรรมดีๆเหล่านี้แล้วเดี๋ยวเราจะลาทุกๆท่านไปด้วยบทเพลงนี้เห็นความสุขสดชื่นจากพวกเราทั้ง5คนก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมแบบนี้กันนะคะในครอบครัวและจะทำให้ครอบครัวของทุกๆท่านมีความสุขอย่างเราในห้องส่งในวันนี้นะคะนั้นต้องขอลาไปก่อนพร้อมกับบทเพลงนี้สุขกันเถอะเราค่ะ
สุขกันเถอะเรา สับไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสงสารทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าอาวรณ์เลย สุขทุกข์ยังเคยรับและเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาล อย่ามัวโศกสันยิ้มสู้มันเป็นไร เชิญสำราญสวงเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป
ทำให้ใจเริงรื่น สุขกันเถอะดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มให้พอใจชื่น ชีพจะดำรง อยู่ยงคงคือ ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ